เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้า มันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวี
การจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคของสำนักงานธกสจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ปีนี้เราจะจับกันที่โรงแรมบรรจงบุรีนะครับ เราจะจับกันในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันที่ ห้า สิงหามาร่วมลุ้นกันนะครับ ของรางวัลนะครับ มีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นรถยนต์ Toyota Fortuner จำนวน หนึ่ง รางวัลนะครับ แล้วก็รางวัลที่สองนะครับรถยนต์ Toyota Yaris นะครับ จำนวน ยี่สิบ รางวัลด้วยกันนะครับ แล้วก็รางวัลที่สามนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับ จำนวน ห้าสิบแปด รางวัลครับ รางวัลที่สี่นะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาทนะครับจำนวน แปดสิบห้า รางวัลครับ และก็รางวัลที่ห้านะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนัก สอง สลึงนะครับจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก รางวัลด้วยกันครับ แล้วก็รางวัลที่หกนะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง สลึงนะครับจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า รางวัลนะครับจำนวนรางวัลทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยเก้า รางวัลนะครับมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับโดยมีการถ่ายทอดสดนะครับทางเพจสำนักงานธกสจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและก็เพจทางอสมท สุราษฎร์ธานีครับ สำหรับเงื่อนไขในการมีสิทธิ์จับรางวัลนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคนะครับเล่มสีแดงนะครับตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับฝากต่อเนื่องติดต่อกัน สาม เดือนนะครับโดยจะตัดยอดณวันที่ สามสิบ มิถุนายนของทุกปีนะครับในปีนี้นะครับตัดยอดวันที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วก็จับกันในวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับครั้งที่สองนะครับเราจะ ตัดยอดอีกครั้งนะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะจับรางวัลกันในในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ก็คือในส่วนของสำนักงานธกส ธกสจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็สำหรับผู้ฝากเงินนะครับที่ฝากเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสำหรับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับติดต่อกันเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนนะครับก็ท่านมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับทุกๆปีเช่นกันนะครับโดยจะตัดยอดนะครับณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนของทุกปีนะครับแล้วก็มาลุ้นกันในเดือนธันวาคมของทุกปีครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ฝากเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับเป็นระยะเวลาติดต่อกัน สิบ เดือนนะครับท่านจะได้มีสิทธิ์ลุ้น สอง สิทธิ์ด้วยกันนะครับก็เชิญชวน
สุขล้นสุขนักหนา
ผู้ฝากเงิน ธกสนะครับออมทรัพย์ทวีโชคมาลุ้นมาเชียร์กันครับ
อะไรดีๆก็มีเข้ามา
ขอบคุณครับ
เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริง